มีหมนอนก็เตาหลังกุงทอทุงแบกขนขอทหารอบคนขอทองคนนิยมนอนนุ่มปใจบาใบไมครับผมขอปลา โอเวลงยาสออสาราเมียบน้องสอบุรูสีหลยาตอเสือดาวขมมออหีบใส่ผ้าราจุลาถ้ายขย้อนออ่านนงน้อง,อง,องพอลุกถูกตาโตกอ้กอไกก็ไกครอยู่ในเลาพบปวดของเรา จิงตีดังชอช้างวิ่งนี้ขอโซลําพีชอบประเชื่อคู่กันยกผู้หญิงโสภาราชดาสวมพันต่อประตักคุ้นทันพอทานเข้ามารองพอนางมนโทหน้าขาวทบผู้เท่าเดินย่องพอเน้นไม่เหมาะก็าเด็กต้องมีมนตอเต่าหลังตู งคนมิยมนนุปักไหวบ่อใบไม้ทับทมออกปลาตากลมพอ,อกพุ่งทำรังปอฝอาทนทานพอพานวางตั้งพอาคสะอาจังพอสำเพากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขียวใหญ่เพราเรือพายไป ลอลิงใสเราพอแหวนลงยาสะขอสาลาเนียยเงาสะบสอร์ีหนวยากสะเสือดาวขนองพอหีบใส่ผ้ารอจุลาท้าขยงโออ่านหนงน้องอพอนทุกพูกตาโตโโก็เลยก็ไก่เขาใครอยู่ในเา้าเขาปวดของเราพอก คนค้งคังขอระกคังข้างฟ้าองใจกลาดกจจานใช่ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี่อโซลําทีชอประเชิคู่กันโยผู้หญิงโสภาดาชาดาสวมพันต่อประตับคุ้นหันขอทานเข้ามารองขอดนังมนฑ์อหน้าขาว ผู้เฒ่าเดินย่องพอเน้นไม่มองก้อเด็กต้องมีมนต้อเต่าหลังตุงต้อถุงแบกขนต้อทหารอดคนทอธงคนนิยมนนนุขกักไหวบ่อปไม้ทับถมปอบลาตากลมพอพึ่งทำรังพอฝาทนทานพ พอ่อกลางใบมอมาคึกคักยอยยักษ์เกี่ยวใหญ่เพราะเรือพายไปลอลิงไต่เรา้าพอหวนลงยาสขอสาลาเงเนียบน้องสซอบุรุซีหลวดยาตก็เสื้อดาวขนองนอ๋อหีบใส่ผ้าลอจุลาถ้าขยอนอออาลงน้องหอมบูบ I don't know.